เจ้าคิดว่าอย่างไร
กิตตี้ก็มาเหอะขอให้การ์ดครบ
โอ้ เต็มคาราเบล
เต็มเต็ม
จบนะ เก็บกระสุนก่อน เคลียร์ก่อน ไอ้เหี้ยกระสุนออกมาแค่ห้าสิบแต่หนึ่งอะดรีนาลีนอยู่พื้น
เอาไหมกระสุนกูมีให้อีก
ไปไปก่อนค่อยว่ากัน กูมี กูมีรวมในแม็กด้วยแปดสิบอะเหี้ยข้างหน้าหรือเปล่าวะ
ไปดูก่อน
เล็งรอแถวนี้ก่อนไหม
มาหน้าหน้าหน้า ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสองโอเค
ล้มสอง ข้างหน้าหรือเปล่าวะ
ดีนะดีนะกูส่องไปก่อนไอ้เหี้ยล้มลุกป่ะเนี่ยไม่ลุก
<laughs> ประตูโรงงานประตูโรงงานประตูโรงงานข้างหลังเรามีอีกตีนึง
ลุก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  ลุกหมดล้ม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 หมด
ยิงได้ปะ
กูปั๊มยาแป๊บ
ได้กูวิ่งไปเคมอยู่
ลุกสองตัวเลยปั๊มพร้อมกันด้วย
ลีลาไอ้สัตว์กูเอาตัวหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนนะ
อือฮึ
โอ้โหเฮียมันเอามาสองกระบอกเลย
ใช่ใช่สองกระบอกตัวนี้ก็สองกระบอกเอ้ยสามกระบอกเหรอวะ
มีไง มีปียี่สิบอีกกระบอกนึงอยู่ไหนไม่รู้
อ้าวกูได้มาสี่กระบอกเอ้ยสามกระบอกคืออะไรวะ
มึงแบกไหวปะล่ะมึงแบกไหวมึงก็แบก
โอ้กอหกเละหมดเลย
กูทิ้งอ่ะ หนักเกินก่อหกอ่ะ
เอ้ากูลืมเก็บอะดรีนาลีนมึงเข้านี่
อะไรดีกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยช่างมันเถอะปืนไกลๆงั้นมึงก็โยนมาให้กูสักกระบอกหนึ่งแค่นั้นเอง
กูจะเอานี่เก็บจุกเนี่ยไอบีหนึ่งหนึ่งอ่ะหนัก
โอ้ไม่เอาไม่เอาไปเถอะไปไปเลยไปเลย มึงเอาปืนกลใส่ไปกระบอกดิปืนกลใส่อันที่มึงไม่เล่นอ่ะ
อ้าวกูซื้อบีบีเออ หนักเหมือนเดิม
มึงควรเอาใส่บีบีป่ะวะ <laughs> ประตูโรงงานนะฝั่งประตูโรงงานนะมีติ้งนึงอารมณ์แบบมึงไม่ต้องเล่น หนักอะไรวะมึงอ่ะ
หนัก บีสิบเอ็ด
อืมไอ้ทิ้งไม่เหอะไอ้เหี้ยถ้าไม่มีกระสุนน่ะ
ทิ้งไว้แล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ว่าอยู่ข้างหน้าเราเปล่าวะชัดเจน
ชัดเจนดีแล้วกูส่องไปเห็นมันเดินลงมาไอ
อืม
เข้าสโคปพอดีเลยเฮียแล้วเปิดไฟฉายใส่กูด้วยนะ
ตัวสองอ่ะไอ้เหี้ยกูยิงไปสองนัดสามนัดนัดสามนัดสี่เป๋ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เปิดไฟฉายใส่กูกูอย่างชอบเลยเฮีย
เอาครับ ครับผม ครับร้านไหนครับอ่อนนุชฟิตเนสครับพี่ อ่า รับอะไรบ้างครับ ได้ได้ได้ครับพี่แต่แต่เป็นวันพฤหัสได้ไหมครับ ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้พรุ่ง อืมถ้าถ้าอย่างเร็วอ่ะพรุ่งนี้แต่ถ้าถ้าถ้าไม่ทันจริงๆต้องเป็นวันพฤหัสนะพี่เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อนแต่แต่เดี๋ยวผมจะรีบดูให้ครับ ครับขอบคุณครับ ไอตัวตัวตัวข้างบนยิงร่วงไปแล้วนะแต่ว่าไอตัวบนถนนนี่ไม่เห็นวะ
อะไรคนแล้วหมาคนหรืออะไร
บอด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 
ว่าว่ามีอีกไหมเนี่ยว่ามีอีกนะ
มีมีมีประตูโรงงานลั่น
โอเค
ประตูโรงงานมันขึ้นอยู่ตอนตอนเราก่อนยิงไอไอไอเฮียเนี่ย
อืม
ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนไปเลย ประตูโรงงานลั่นอยู่ ได้การ์ดอะไรมาได้มังกรมาเอ้ยได้
มังกรมังกรนั่นมังกร
อ้าวเฮียเท่ากับตีตีแรกเลยดิ
ทีแรก
อะไรเพื่อนมึงขึ้นข้างบนไปเลยมึงอย่าแวะข้างล่างนะมึงขึ้นข้างบนไปเลยนะ
ครับเพื่อน
ขอกล่องหนึ่งขอกล่องหนึ่ง
ฟอสไปเล่นข้างนอกได้ไหมลูกพ่อไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ย จีฟอส
อ่าใช้ เอ็ม พี เจ็ด ถ้ายังไม่ปลดมาเอานะ ข้างล่าง
ไอ พี เจ็ด
ใช้ เอ็ม พี เจ็ด น่าจะยังไม่ปลดหรอกมั้ง
น่าจะยังนะคงไม่คุ้นเลย เอ็ม พี เจ็ด
เฮ้ยมีคนวิ่ง มีบอทเดินอยู่ข้างนอก
ไหนไทย เอ็ม พี เจ็ดยังไง
มันไม่เก็บกระสุนด้วยนะไอ้เหี้ย
ได้แต่กระเด็นอะ ไม่ใช่ไม่เก็บหรอก
ไม่รู้อ่ะ ไอ้ศพบอทข้างบนอยู่ไหน
ปลดไอ้ปลดละ
เหลือกี่ใบอ่ะ อ่าเราไปชมวิวไหมแล้วก็แล้วก็ขึ้นเขาเรา
ไปไป
คิดว่าไงอ่ะ
ไปไปไปหมดละ
ชมวิวน่าจะได้การ์ดออกมั้งสี่สิบใบห้าสิบใบน่าจะพอถึงอยู่อะ หัก อ่าฮะฮะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมเอาไอ้นี่มา แดกของใหม่ก็ได้วะ วิ่งข้างล่างนะ งานเราเงียบไปเลยวะประตูโรงงานเราก็เงียบไปเลยคืออะไรวะ
น่าจะบอดยิงมัน
เอ้ยใครที่จะตกใจ
หลอนเลยกู
ใครวิ่งหลังข้างข้างกูวิ่งหลอน
กูไม่ได้เสียงอะไรเลยนอกจากเสียงลูกกูเปิดเพลงเนี่ย
มึงก็บอกให้มันเบาดิใส่หูฟังไปดิ
กูก็ บอสครับไปเล่นข้างนอกได้ไหมลูกไปเล่นข้างนอกนะครับตรงกับแม่นะครับ เล่นมือถือไง
ข้างหน้ากู หน้ามึงได้ไง
เออกูหันไปมองจอมึงไอ้เหี้ยเห็นจอกูเต็มเต็มเลย
มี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 กูยังแดงอยู่ ล่วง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 
โอเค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  <laughs>
ไอ้เหี้ยกูก็มองจอมึงมึงก็มองจอกู
กูก็มองจอมึงกูก็มองจอมึงก็หน้ามึงหันมาจอกูไอ้เหี้ยสักไอ้เสื้อสีม่วงๆแม่งโคตรฮาเลยไอ้เหี้ย
ต่างต่างคนต่างมองจอกันเลย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
หายหายเลยสัสเหี้ยหนักว่ะ
กระสุนอะไรวะเนี่ยกระสุนโอ้โหกระสุนตัวสามมาเนี่ยนะ
วีสิบเอ็ดถอด ถอดกระสุนเนาะ ถอดกระสุนก็พอแล้วมั้ง
ไม่เอาเหรอกระเป๋าเนี่ย โอ้โห
กระเป๋าเหี้ยกระเป๋าเท่ากันเนี่ยเอามาทำไม ถอดกระสุนแล้วก็ยิงปืนทิ้งปืนมาเหี้ยเกะกะ
เออปืนมันอยู่ไหนวะกูยังไม่เห็นปืนมันเลยวะตัวนี้
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
อืมยังจัดของไม่ติด
อ่าสามตีสองตี
ดูก่อนดูกราฟกัน เฮ้ยกดดีหำเออ
เออ ให้ทัก มันคือมังกร
มีแวว
มันคือมังกร
มังกรอีกแล้ว
มันคือมังกร
<laughs> มังกรอีกแล้ว
มังกรเกาะอะไร มังกรเกาะอะไร เซฟเซฟมังกร
มังกรเกาหก มังกรเกาหก
ไป เฮ้ย
รีสอร์ทไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นเขาสูงกันเลยไป
ขึ้นเขาเลย
โอ้ขึ้นไม่ได้ไปขึ้นทางนู้น
มึงไม่จำเลยเหรอเพื่อน อาจจะดูหลังเราก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน
เปรียบปุ๊บฟุกขึ้นได้ มีมีตรงเนี้ยถ้ากูเดาก็มีตรงป้อมป้อมหน้าไอ้นั่นอะประตูป้อมยามอะ
ก็นี่แหละก็ดูอยู่เนี่ย ไม่ก็ฝั่งซ้ายนู่นอ่ะ
กูเช็คซ้าย เหี้ยมืดว่ะ
ไอ้เหี้ยโดน
ปามี
ข้างล่าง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 แม่งเอ้ย
โอ้ย ตรงไหนวะ
อ่ะตรงตรงทางจะขึ้นอ่ะ กูปั๊ม
กูไม่เห็นว่ะ
ทางจะขึ้นทางทางบันไดแตกอ่ะบันไดแตกอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออเออแถวนั้นแหละทางบันไดข้างๆเข้าไอ้เหี้ยกูล้มอีกแล้ว
ไม่ได้แป๊บนึง
นั่นแถวนั้นแถวนั้นซ้ายซ้ายอีกเออแถวแถวแถวนั้นอ่ะ
เออ แป๊บนึงนะเพื่อน
กูปั๊มละ เอฟเฟกต์เกิดแม่งโคตรเหี้ยเลย
แต่เอ้ยเฮียตรงนี้อีกแล้ว มึงเจอปืนมึงมั้ยน่ะสองเข็มแล้วนะมึงอะ
เจอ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 
หกหกกหกนะ ไอ้นั่นล่วงไปหนึ่งละ
ไม่รู้ชุบขึ้นหรือเปล่า
หน้ารถอะที่ล่วง ล่วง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 ต่อ
โอเคมีซ้ายมึงอะตั้งใต้เนี่ยกูเห็นวิ่งไปเมื่อกี้เออที่มึงยิง
ไอ้เฮียนั่นอะหมวกหกกหกกูหาไม่เจออยู่
กูปั๊มเกาะ
เงียบเลยว่ะ แดกพาราได้มึงแดกนะ
อันนั้นชุบอีกไหมเนี่ยไอ้นั่นอะ
ไม่เห็น แต่ยังไม่ขึ้นดาบ ชุบชุบชุบตัวเอง หน้ารถหน้ารถ
เอ้ยดูอยู่
ไปเหี้ยกูล่วง
กูว่าแล้วมึงโดนแน่
อะไร สู้สัตว์
โอ้โหล้ม
ระเบิดมาวะ สู้ดีไหมวะ
มันไม่ต้องสู้แล้วเพื่อนมันมาแล้วถึงหัวมึงเลย เออใครมัน ไอ้นั่นเดี๋ยวกูดูให้กำลังขึ้นมาอยู่ไม่เห็นแล้วว่ะน่าจะขึ้นฝั่งนู้นอะไกลอยู่ มึงปั๊มเลือดก่อน
เพราะมันไหลไปไกลช่างมันมึงอยู่วะตรงนั้น มึงมึงยังอยู่ไหม
กูยังอยู่กูฟังตีนอยู่
มึงเห็นมึงวะ
มันยิงกูมันยิงกูกูหาก่อนเดี๋ยวกูหาให้เดี๋ยวกูหาให้ เสียงตีนใครวะไม่ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาให้มันยิงมันยิงกู ระวังระเบิดกูระวังระเบิดระวังระเบิด
มึงคานมาหากูง่ายๆเลยเพื่อนมึงคานมา
เสียงตีนใครอะตีนมึงเหรอ
ไม่ใช่
หน้ากูหน้ากูหน้ากูฝั่งนี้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 หน้ากูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละ แนวระเบิดระเบิดระเบิดระวังเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นแล้วไปข้ามมา
แต่กูหาให้กูหาให้กูหาให้มันขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย หรือเปล่าวะ มึงย้อยได้ไหมระเบิดอะเอากูลบอันนี้ออกให้
อย่าอย่าเดี๋ยวเปิดจุดเดี๋ยวเปิดจุด คานมาคานมา คานมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูเสียเสี่ยงมึงเอามันจบก่อน
ก็บอกให้คานมา
ไม่ไม่ไม่ น่ากลัวตรงนี้ละ น่ากลัวเลยต้นไม้ต้นไม้
สองคนว่ะ
Hang in there. I'm coming.
อยู่เฉย
I'm here. Hang in there.
ซ้ายบน บนหัวมึงเลย
Thanks. That was really close.
โอ้ยเฮียเม็ดเดียวเลยว่ะ มันให้กูเม็ดเดียวเลยว่ะ อยู่นี้
ปั๊มมันปั๊ม ใครปั๊มมึงอะ
กูปั๊มกูปั๊มตัวกูตัวกู ไอสัตว์ สองเข็มสำหรับมึง
ได้ไหม
ไอ้นั่นน่ะเข็มยัง
ยังยังกูหาอยู่ ตายละตายละ อีกตัวหนึ่งไม่รู้อะอีกตัวหนึ่งไม่เคมนะ
ตายแล้วนี่ไงนี่ไงกูยิงแล้วเรียบร้อยแล้ว
เฮียเกาะกูแหลกเหลวมันเลย หมวกใครหมวกมึงเหรอ
เก็บมาก่อน
เก็บก่อน
ร้อยสองไอสัตว์ทิ้งอันนี้ซ่อมมันนู้นอยู่อ่ะ
เอากูลงไปข้างล่างก่อน
เออหาก่อนของแม่งบานไฟเลยปืนมึงอยู่ที่กูมั้ย
ปืนกูถืออยู่ปืนกูถืออยู่มันไงกูจะยิงมันได้ไงล่ะ
อ๋อเหรอ ตบมันอยู่ไหนเหอะ นั่นไงได้ปะ
ศพศพอยู่นี่แต่ปืนกระเด็นไปไหนไม่รู้
เออ
ไม่มีอะไรเลยมังกร
ไอ้ที่สองเข็มเปลืองยิบหายเลย เอาดิสัตว์ได้บวกอ่ะ
บวกแบบ ตื่นเต้นชิบหายเลยไอ้เหี้ยก็
ไอ้เฮียลุ้นมันไม่ยอมเคมกูไอ้เฮีย เคมกูเรียบร้อยไปแล้ว
เหี้ยปืนมันหายไปไหนวะ
เหี้ย เออ วี เอส ก็หาย
นี่ไงเจอละ บี หนึ่งหนึ่ง
ไปเก็บเลยมาหา วี เอส อ๋อเนี่ย วี เอส อยู่นี่ เดี๋ยวเอ้ยมึงวิ่งปะ
กู
เชี่ยหลอนกันไปหมดแล้วจังหวะนี้
ที่จังหวะเนี้ย กูเอากรอบหกมันนะ
เออเก็บเลยเฮียไม่เก็บมันหนักนะเว้ย
ไม่ได้ว่ะกูต้องใส่เกราะ
ซ่อมเอา
เสียดายจังวะ
ทิ้งไปเลยซ่อมไม่คุ้มไม่คุ้มเอากลับไม่คุ้มแล้วมันเหลือต่ำกว่าหกสิบแล้วซ่อมอ่ะ ไปลงวิลล่าก่อน ไอสัตว์อย่างมันเฮีย มันก็สองเข็มเหมือนกัน
เหรอ
ไอไอตรงรถไอตรงรถอะสองเข็ม
เออรถสองเข็มแต่ไอตัวเนี้ยก็เข็มหนึ่งมั้งไม่น่าชุบ
ไอ้นั่นไอ้นั่นน่าจะเข็มหนึ่งที่ว่ากูยิงปุ๊บมันกิ้งไปล่างสุดเลย
เออ
แล้วกูคิดว่ากูไม่ลงไปเคมดีกว่าเฮียมันไกลมากเลย น่าจะเข็มหนึ่ง ฟาร์มก่อนป่ะ วิลล่าไอ้ฟาร์มรีสอร์ทก่อน
อีกตี้หนึ่งว่ะ งั้นเดี๋ยวกูดูแป๊บนึง เรายิง
ลงมาด้วยกันเลยก็ได้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ รีบไปรีบไปอยู่จุดนู้นกันดีกว่า